ก็สวัสดีครับผมสวัสดี นานานักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับหนุ่มไทยญ้อ นครพนมนะครับผมก็ วันนี้มารีวิวร้านตกปลาตัวเองนะครับ ก็เป็นร้านเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากนะครับก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็อยู่ริมริมทางเลยนะครับนี่ เห็นไหม ก็อยู่ริมริมทางนะครับอันนี้ก็คือร้านลุงนะครับ มันเป็นร้านชำขายของ ขายของแบบว่าขายของอุปกรณ์พวก การใช้ด้วยแล้วก็พวกกับอ่าขนมอะไรอย่างนี้นะครับผมอืม ก็ข้างๆก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับผมก็ วันนี้เราจะมารีวิว อ่าร้านของผมเองนะครับผมเป็นร้านเล็กๆที่แบบว่า มันเป็นร้านที่แบบว่าเปิดแบบเออเพื่อจะให้เด็กมาซื้ออะไรเงี้ยง่ายๆมันจะได้ถูกด้วยนะครับผมถ้าไปในเมืองมันก็จะไกลนะครับก็ ร้านก็มันไม่ใหญ่โตนะครับก็พอแบบว่าขายได้นะครับผมก็พวกนี้ก็เป็นรอกนะครับ รอกสปินรอกเบสนะครับมีแค่นี้แหละครับก็ นี่พวกเหยื่อก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหม ก็เป็นเหยื่อถูกๆนะไม่แพงพวกกระดี่พวก อ่าของ กระดี่ไทยสตรีทนะครับของน้าตุ้มนะครับสมิงนะครับแล้วก็สาย พี อี อะไรอย่างนี้นะครับก็สินค้าเริ่มไม่ค่อยมีละเพราะว่า ยังไม่มีงบซื้อนะครับ แล้วก็เนี่ย เหยื่ออะไรอย่างนี้นะครับตกเท็กซัสเนี่ยเห็นไหม แล้วก็พวกตกหน้าดินก็เอามาแค่นี้ก่อนนะครับยังไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นนะครับก็รอบที่แล้วนะครับผมไปซื้อพวกเนี่ยลำขนมปังลำเนี่ยลำระเบิดนะครับของฟินฟ็อกนะครับผมนี่เห็นไหม ก็แล้วก็พวกนี้นะครับผม นี่ พวกลำอะไรงี้มันก็มีราคาติดนะครับติดติดตามพวก อ่าตามพวกเนี่ยถุงนะครับก็ ช่วงนี้มันก็หนูมันมากัดนะครับหนูมันมาจากข้างในนี้หรือมั้งน่าจะประมาณนั้นวันนี้ก็ขายไปได้อยู่ประมาณ สามสี่ห่อนะครับผมก็มีหนูกัดไปถุงหนึ่งก็เลยลดให้เขานะครับลดราคาให้เขานะครับ แล้วร้านก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูหน้าร้านนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสายสายพวกสายเอ่อ สายเอ็นนะครับนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหมพวกคันก็คันถูกๆนะครับไม่แพงมากคันเอาไว้แบบตกอะไรอย่างนี้นะครับเป็นคันธรรมดาแล้วก็มีคันนี่นะครับ นี่ กระทิงนะครับส่วนมากเขาไม่ค่อยเอามาขายกันหรอกทุกคนแต่ว่ามัน ราคามันไม่แพงเนาะเราก็เลยเอามาขายไว้ก่อนนะครับ ก็สักสองคันนะครับเพราะว่าผมซื้อมาผิดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เซ็นเซอร์ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ขายเหล้านะ ก็นี่นะครับหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีพวกอ่า ตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ด อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวเบ็ด ตัวเบ็ดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมตัวเบ็ดของหนอนนะพวกหนอนอะไรอย่างนี้ ห้า โอ หก โอ นะครับแล้วก็ ผมจะให้ดูเหยื่อใกล้ๆนะครับอันนี้ก็เป็น อาหารของลุงนะครับลุงเอามาขายนะครับแล้วก็เหยื่อเนี่ยเหลือบดละไอตัวนี้บดละ นะครับ แล้วก็พวกนี่เหยื่อปลั๊กนะครับก็ราคาไม่แพงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็พวกเนี่ยแปดสิบห้าบาทนะครับผมเป็นเหยื่อเล็กๆนะครับเป็นเหยื่อราคาไม่แรงนะครับเด็กมันจะได้ซื้อได้นะครับอันนี้ สองร้อยยี่สิบนะฮะสไลเดอร์เนี่ยแนะนำเลยเท็กซัสต้องมีครับ สไลเดอร์นะครับแล้วก็นี่เห็นไหม ราคาไม่แพงนะครับเป็นร้านเล็กๆเพื่อจะแบบว่าขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราขายเพื่อจะแบบว่า ขายให้เด็กมันซื้ออะไรอย่างนี้นะครับเราไม่ได้จริงจังแบบว่าเฮ้ยมีเงินปุ๊บเอามาลงทีเดียวมันไม่ใช่นะครับเราต้องดูเงินด้วยนะครับว่าเงินมันพอหรือเปล่านะครับก็เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าอยากเปิดร้านนะครับผมนี่ พวกนี้ก็เป็น ตัวเบ็ดสามทางนะครับเอาไว้ใส่เหยื่อ เหยื่อปลั๊กเหยื่อกระดี่อะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้จัดราคานะครับไอ้พวกนี้ เดี๋ยวค่อยจัดราคานะทุกคนนะ ก็ร้านก็มีแค่นี้ครับมันไม่เยอะ gripper gripper ก็จะประมาณนี้เลยสามร้อยเก้าสิบนะครับเป็น gripper ของ อะไรไม่รู้นะครับแต่มันชั่งได้น่าจะใช่นะน่าจะชั่งได้มั้ง ถ้าจะจำได้นี่เป็นอย่างนี้ นะครับผม เป็นร้านเล็กๆเล็กมากทุกคนก็นี่ก็เป็น เหยื่อพวกตกเท็กซัสนะครับผมก็ห่อละห้าสิบบาทนะครับ ห่อห่อหนึ่งมันจะตกที่ห้าสิบบาทนะครับผมเขาขายกันประมาณนี้มั้งเพราะว่าผมซื้อก็ราคาก็ อืม คือเราไปรับเอาอะเนาะทุกคนเนาะมันก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับผม พวกอะไรอย่างนี้ก็ออกยากนิดนึงแต่ว่ามันก็มีคนซื้อนะครับมีคนซื้อไปสองตัวละทุกคน ตอนนั้นผมเอาออกมาอยู่ประมาณ หกตัวนะครับก็น่าจะออกไปแล้วสองตัวแล้วก็พวกกระดีไก่ชนนะครับผม ผม รับมาอยู่ประมาณ ยี่สิบตัวนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเหลือแปดตัวแล้วนะครับผมรับมายี่สิบตัวหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละทุกคนจำไม่ได้นะครับผม พวกปลอกแขนอะไรอย่างนี้นะครับ บางอย่างผมก็ยังไม่ได้เอาออกมาจากบ้านนะครับผม อาจจะเอาออกมาแค่นี้ก่อนนะครับพวกนี้เห็นไหม ก็เป็นร้านเล็กๆนะครับผม นี่ข้างในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ เราก็มาพูดเรื่องของที่แบบว่ามันจะได้รายได้ไหมหรืออะไรไหมก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร คือมีคนถามว่ามันได้รายได้ไหมนะ แต่ว่ามันก็มีนะครับผมขายจริงจังไหมอะไรเงี้ยมันจะไปได้ดีไหมคือเราไม่ซีเรียสว่ามันจะไปได้ดีไหมนะครับผมเราก็ ขายขายไปเพื่อจะ ความสุขของเราอะทุกคนเออไอพวกนี้เป็นชิงหลิวนะครับชิงหลิว ก็มีซิงมีมีสองคันนะครับชิงหลิวผมยังไม่ได้รับมานะ ก็ ที่จะไปรับอ่าอีกนะครับก็คือเป็นพวก นี่นะครับเป็นพวกหน้าดินนะครับผมพวกเหยื่อนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เหยื่อก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมยังได้อยู่นะครับ แล้วก็ พวกคันพวกคันผมก็จะเอามา อีกแล้วก็พวกรอกอะไรเงี้ยผมก็จะเอายี่ห้อดีขึ้นมาหน่อยนะครับ นิดนึงนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปไม่ยาวนะครับคลิปสั้นๆนะครับผม ไม่ยาวมากก็อาจจะ เปิดไปเรื่อยๆนะครับเปิดกว่ามันจนมีอะทุกคน ถ้าใครสนใจนะครับสั่งได้นะครับผมแล้วก็ มาสอบถามกันได้สั่งได้แล้วก็ส่งฟรีนะครับนี่ส่งได้ด้วยเพราะว่าที่ส่งมาอยู่ใกล้ๆร้านผมนี่แหละ ทุกคนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ร้านมันไม่ใหญ่โตมากแต่ขอแค่ เราเปิดตามความสุขของเราก็พอใจแล้วนะครับผม เปิดไปเรื่อยๆนะครับขายได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับขายไม่ได้เราก็ใช้เองครับผมแค่นั้นเอง นะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าว่าผมจะไปตกอะไรนะครับผมทุกคน ก็เหยื่อประมาณนี้แหละอืม นะไม่ต้องพูดเยอะนะครับตอนนี้คอแห้งนะครับโอเคครับ รีวิวร้านก็ประมาณนี้นะครับเล็กๆนะครับผมไป